เฮ้ย20 ล้านจะตายว่ะ20 ล้านจะตายว่ะ ก็เสร็จสี่ก็เสร็จสี่อย่างงี้
เสร็จเสร็จพวกเกรียนแล้วทีนี้
เสร็จสี่เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยพี่จับได้พี่จับได้
มันอยู่ล่าง
อุ้ยโอ้โหเว้ยนี่ ก็สวยสิอย่างเงี้ย
โอ้ยใหญ่ตัวหลายตัวเลยน่ะ
ค่าหัว20 ล้านเลยน่ะ
อุ้ยไม่โดน ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผลความมืด
อุ้ยบ้าเอ้ย โอ้โหจับเบ้าอีก
อุ้ยอุ้ย
สรุปเอาใครเอาใครดีวะเนี่ย
โอ้โห เยอะเลย
เออมาแลกกันถือว่าแลกกันโอ้โห damage แรงอยู่เหมือนกัน
เยอะเลยพี่สามดาบ
โอ้โห
เยอะเลย เซิร์ฟนี้ปลอดภัยแน่มั้งพี่
เอาทีละตัวดีกว่าเอาทีละตัวดีกว่า อุ้ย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 โอ้โหเจ็บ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 
อืม
เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่ถือว่าเจ็บอยู่
อุ้ยอุ้ย หาคีย์ไว้
เอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ย เอามันได้ไหมเอามันได้ไหม
มาลินมาลิน
ได้ไหมได้ไหมได้มารีนะโอเคโอเค
เอ้า สวย อีกตัวหนึ่ง
จะเอาอยากได้เข้าหัว20 ล้านนะเฮ้ยหงุดหงิดว่ะ โหอย่าดีว่ะ
โอ้ โหพี่
มันเกินมันเกินมันเกิน
มันใช้ท่าที่สอง มันใช้ท่าที่สองพร้อมกันแต่ผมกับตาย ไล่ผมละ ไล่ผมละ
น้องไนท์หนีดีกว่า <laughs> พี่ว่าเราหนีดีกว่าเราเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า พี่ว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า
เปลี่ยนเซิร์ฟเลยพี่
โอเคโอเค
เซิร์ฟนี้มันโหดร้าย
อย่างน้อย
เซิร์ฟนี้โหดร้ายเกินไป
เรามาเซิร์ฟนี้เราได้เข้าหัวคนหนึ่งแล้วอุ้ยอุ้ยมันเปิดต่อเฮ้ยมันเปิดไม่เลิกอะเฮ้ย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 จะตายเฮ้ยจะตายจะตายช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห พี่หนีออก
เดี๋ยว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  หนีดิ หนีให้ไวหนีให้ไวรออะไร
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งไล่ สามดาบด้วย
จุกจุก step จุก master ไม่มีใครตามทันอุ้ยเป็นหนึ่งหลายเฮ้ยหลายตัวนะหลายตัวนะหลายตัวนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดาวผมอ่ะ
เฮ้ยน้องไนท์หนีน้องไนท์เราจะไม่ยอมเสียเข้าหัว clan
มันดูดมันดูด อุ้ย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 
เข้าหัว20 ล้านนั่นแหละน้องไหนน้องไหนใจเย็นน้องไหนใจเย็น
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไปเถอะเฮ้ยเฮ้ยพี่หาย in combat แล้วแป๊บนึง
พี่ออกเลย
ไปเดี๋ยวพี่ออกเลยอะ เฮ้ยไอ้แก่อุ้ยโทษทีแรงไปหน่อย วันนี้ผมมีร้านมานำเสนอท่านผู้ชมนั่นเองนะครับคือร้าน Win Smoke Product นั่นเองนะครับผมร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits ตั้งแต่เวล1ถึงเวล1,300นะครับและขายทอยโค้ดราคาถูกสนใจใช้บริการได้ที่ลิงก์ Discord ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคมาใช้บริการกันด้วยนะครับน้องๆหนูๆเจอกัน เดี๋ยวท่านผู้ชมเคยประสบปัญหากันไหมครับว่าอยากได้ผลถาวรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ราคาในเกมเนี่ยโคตรแพงนะท่านผู้ชมเติมไปกลัวจะไม่คุ้มนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม Crystal Shop นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมรับกดผลถาวรเริ่มต้นเพียง10 บาทเองนะครับผมท่านผู้ชมมีแฟนเพจด้วยนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับมีบริการ Blox fruit กันด้วยว่ะท่านผู้ชมโอ้โหมีบริการรับฟาร์มนะครับโลกูนอนิเมะไฟติ้งก็มานะครับผมท่านผู้ชมจังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมห้ามพลาดแล้วต้องไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคเลยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนี้ครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี้เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกท่านทุกคนกันเลยนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้เลยนะครับผมโอ้โหกว่าผมจะมาเปิดอะไรนะเปิดคลิปกันใช่ไหมเมื่อกี้โดนตีเกือบไม่รอด
ใช่
<laughs> โอเคก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาทำการเอาผลเสงตื่นกับผลเลยนะ
ความมืดตื่นครับ
ใช่ครับผมขอบเอ้ยใครมาอีกวะเนี่ยเฮ้ย กับผลความมืดตื่นนะครับผมเราจะมาทำการไปเกรียนคนกันนั่นเองนะครับผมเรามาดูว่า2ผลเนี่ยถ้าเกิดร่วมมือกันเราจะเกรียนรอดหรือไม่รอดนะครับผมทุกคนก็โอเคถ้าเกิดพร้อมกันแล้วเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมผู้ชม let's go
อียูโร
ยูโรโอเคโอเค เปิดได้เปิดเลยเปิดได้เปิดเลย
เวลน้อยด้วยเอาเลยพี่
เลเวลน้อยเกินมาเลเวลน้อยมาเลเวลน้อยได้อยู่ได้อยู่โอ้โห combo อย่างง่ายผลความมืดจับแล้วผลแสงตาม ไปหาตัวใหม่ดีกว่าหน้าเกาะหน้าเกาะหน้าเกาะ อันนั้นเท่าไหร่วะเฮ้ย 3 3 3 9 ล้าน3
ก็สามล้าน
9โอเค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 
จริงละ
เผามิงก็ไวเกิน เปิดยังอ่ะ
ปึ๊บ นะ
มันปิดปะ
เปิดลาพี่เปิด
เฮ้ยโอ้โหแล้วมันจับมอนเนาะโอ้
เซิร์ฟนี่ปิงๆก็ไม่รู้อ่ะ
พี่จับได้
พูด
โอ้โห
เซิร์ฟมันปิงๆไงไม่รู้อ่ะเปิด skill ช้า
แป๊บนึงถ้าเกิดพี่ใช้ skill C จับได้นี่โอเคเลยอะ เสียงไม่อาจจะแบบดังดังหน่อยเบาหน่อยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับผมทุกคน
อืม ดีป่ะน่ะ
เฮ้ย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 
ดูมันหนี
มันหายติดใน combat แล้วมั้งน่ะ
ปิงเกินไป
มันก็เกินไปเอาคีย์บอร์ด มันก็เกินไป
จับละพี่
พี่จับต่อพี่จับต่อพี่จับต่อน้องนายน้องนายน้องนายปิดน้องนายปิดปิดปิดได้ปิดปิดได้ปิด
ต่อ อู้ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกโอ้ย
ต้องไม่โดน
โหบ้าเอ้ย
นะ
ถ้าอยู่ใกล้กว่านี้หน่อยนะ
ดูโดนพี่
สวยสวยพี่ปิดได้พี่ปิดได้มั้งพี่ปิดได้มั้งเฮ้ยเฮ้ยมันยังรอด
สวย โอ้โห
อีกนิดเดียวเองมันจะเหลือ
พี่ดูด
สวยน้องได้ไหมพี่ได้โอเคโอเคโอเคเอาเรื่องว่ะท่านผู้ชมยังโกง
เออ
แบบเป็น combo โคตรดีเลยท่านผู้ชมใช่ไหมน้องไนท์
ไอพี่
มันน่าจะหงุดหงิดน่าดูอยู่แหละโหค่าหัวจะ 3.9 หรือ 3.8 หงุดหงิดใช้ได้ดูทรงเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย โอ้
ไป
จริงๆอ่ะ เฮ้ยได้อยู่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 น้องถ้าน้องปิดได้น้องปิดเลยไม่ต้องจำเป็นต้องให้พี่
ได้
น้องปิดได้น้องปิดเลย โอ้โหบ้าเอ้ย ปิดนะ
พอตายแล้วพี่
สวยได้บ้าได้เข้าหัวปะ
อะไร
โอ้โห ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยหมายถึงน้องเขานะไม่ใช่ผมนะน้องไนท์นะ นี่น้องไนท์เปิดอีกตัวหนึ่งเจออีกตัวเจออีกตัว เปิดต่อไม่รอแล้วนะ
ตัวนอนได้เลย ครับ
โอ้เลเวลน้อยไปหน่อย
ตัวนอน
เสียดายเลเวลน้อย เจออีกตัวเจออีกตัวเจออีกตัว
รีบวิ่งตัวนึง
พิกเคิลอะไรเนี่ย
เฮ้ยสวยสวยสวยพี่
โอ้ไม่เปิดไม่มันไม่ได้เปิดนี่
มันผลเดียวผมเลย
เฮ้ยเอาว่า
เดียวกันเลย สี่ โอ้ใครชั่วร้ายก่อน
โหไวเกินไวจัดไวจัดไอ้นั่นไวจัด
ไล่ไล่ไล่ เฮ้ย
บับ เฮ้ยได้อยู่มันจะได้
เฮ้ยพี่มันกระตะ
เอออีกนิดเดียวมันนึง อยากได้ว่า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 มันอยู่ไหนมันเนี่ย
มันยังปีนเลยอ่ะ อยู่ข้างบนพี่
ทำไมเจอแต่คนที่แบบชอบขึ้นลงขึ้นลงวะเฮ้ยหงุดหงิดเลยนะ เอาเวนเอ้ย
เอาพี่มาตายแล้ว
โอ้โหทำไม ไม่ได้วะเฮ้ย
ปล่อยปล่อย
อยากได้อ่ะ
skill skill มั่วๆมาตายเฉยเลยอ่ะ
ทำไมไม่เห็นเลย เฮ้ยเจออีกหนึ่งเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเป้าหมายเจอละพี่เจอละ เจเรมี่เจเรมี่เจเรมี่
แล้วมี
เข้าว่า 2.5 ล้าน
ชอบเซิร์ฟปิง
รอบนี้ไม่ให้รอดหรอก
โอ้ ยังไม่ถึงเลย
พี่เปิดคนเดียวน่าจะได้มั้ง ได้พี่ได้โอ้โหชิวชิวเลย
ไหว เพิ่งมา
<laughs> ตัวนี้ชิวเลยใช้
เพิ่งมาถึงเอง
combo
เพิ่งมาถึง
โอเคโอเคอยู่ดีก็คิด combo ใหม่ขึ้นมาได้อย่างงงๆรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ชิลลิ่งชิลลิ่ง เข้ามาก็มีคนเปิดผลว่ะ
ใช่หรออยู่ไหนกันเนี่ยอ๋อเจอแล้ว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 ทุกคน
เฮ้ย รับหนีเลยอ่ะ
โหโดนลุมมานั่นน้องชาย
พี่ไม่ได้ตามแล้วพี่ร้านเลย
จ่วยพี่ได้ <laughs> พี่ได้จริงๆว่ะ ชู1689อะไรเนี่ยโอ้เข้ามาก็ได้เลยชิวๆเหมือนกันนะเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอเคโอเค
ไม่ได้อยู่ที่ ทานตะวัน
เห็นละเห็นละเห็นละทุกคนโอเคทุกคนขออนุญาตเปิดเลยละกัน คลิปนี้อาจจะไม่สนุกมากนะครับผมแต่ก็พยายามหาคลิปมาลงให้แล้ว เอ้ยลืม combo ว่ะโอ้ลืมทำ combo เอ้ย เอาได้
เอ้ยสวย
มันเอ้ยมาอีกหนึ่ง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 
ให้เปิดถึงที่อ่ะ ดูโดนพี่ดูโดน
แป๊บนึงแป๊บนึงได้อยู่มันค้างอะไรมันปะน่ะ
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็ใช้ได้นะ
ผ่าเลือดเยอะจัด
จริงจริง แต่โดนลุมขนาดนี้ก็ไม่น่ารอดนะดูทรง
รอด คุณ อ้าว
เฮ้ยมันยังรอดอีกอะ
โอ้
โหได้อยู่ ได้อยู่หรือเปล่า
เวลาตาละ
พี่ปิดเอง
พี่นิดเดียว
สวย
เออ
โอ้โหเอาเรื่อง เอาเรื่องว่ะ มากับน้องไนท์นี่โหดจริงนะผู้ชม น้องไนท์น้องไนท์แบบให้แบบรับ add เพื่อนอะไรอย่างงี้ไหมเผื่อหลายคนจะมา add อะไรอย่างงี้
อ๋อรับแอดครับผม
เย้รับ add เอาเรื่องว่ะโอเคเราหาคนอื่นต่อเซิร์ฟนี้ เอเค monster เดินเอง
มอเตอร์เดินเอง
เอเคเฮ้ย ท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหม ผีหลอกปะวะ monster เดินเอง
ไหน
ไม่มีคน monster เดินเองเมื่อกี้ มันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว ไอตัวฝั่งนั้นอะ monster เดินเองอะไอฝั่งนั้นอะ
อ่ะ เดินอีกแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยวมันขยับอ่ะ เฮ้ย
ไปดีกว่าวะ ไปดีกว่าขึ้นชื่อว่าเรือผีสิง
เนี่ย ออกเลย
ให้มันรู้ไปไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว รอเลยล่ะเราก็เปิดกันต่อสิ ใครอยู่ไหนกันบ้างวะใครอยู่ไหนกันบ้างวะ
ถูกว่า
น้องไนท์
หาไอ้กี้ก่อน
รอพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เอาด้วย เดี๋ยวพี่เอาด้วยแป๊บหนึ่ง
เอาอะไรวะ เอาแล้ว มารีนเปิดผมละมาเลย
เอามารีเนาะโอเคมารีนะมารีนะ
น้องชิวน้องชิว น้องชิวช่วยว่ะ
บับพี่สวยพี่ได้โอ้โห ทำไมอยู่ดีมีกันมาสามคนวะเฮ้ยทำไมอยู่ดีมีกันมาสามคนวะ ไม่ไหวเลย เราต้องเล่นกันสองสีนี่เปิดไปเปิดต่อไปเปิดต่อไปเปิดต่อตรงไหนมา
ไป
คุมยากเหมือนกันนะเนี่ย
เดียวอ่ะ โหเกิน
เฮ้ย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 พี่จะเปิดมันเปิดไม่ได้ว่ะ
เพิ่งเปิดไปเมื่อ กี้เนี่ยแหละ
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยมาดิสู้กันในโดมเลยมาดิ
พูดไม่ให้ออก
เอ้ย
ออก
โอ้
ออกกัน
บ้าเอ้ยมันอยู่ไหนแล้ววะ
เนี่ย
โอเคนะครับผมทุกคนแป๊บนึง
หลัง เรือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดเรือว่ะเฮ้ย งงนะงงอยู่นะได้แล้วสวย
สวย
โอ้โห โอเคอยู่ดีก็เริ่มสนุกขึ้นมาเรามาหาคนใหม่กันต่อดีกว่าในนี้มีคนวะในนี้มีคนวะแป๊บนึง ลงโจง
ลองชิวต่อพี่
น้องชิวต่อน้องชิวต่อโอเคโอเคโอเค รออะไรกันล่ะจ๊ะ น้องชิวน้องชิว อย่าพึ่ง
เอิร์ธ
ฮันนี่ ฮันนี่พี่ต้องได้พี่ต้องได้เข้าหัวพี่ต้องได้เข้าหัว โทษทีแล้วกันน้องชายก็โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเฮลมีอะไรพอเท่าอะไรวะก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากับน้องไนท์ไปแล้วนะครับผมก็ใครชอบใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กำลังใจสักเอากี่ไลค์ดีคลิปนี้อยากให้มีคลิปต่อไปเดี๋ยวก็มีแน่นอน ขอสักกี่ไลค์ดีตรงไหน เอาตรงไหน
ไลค์พี่
ฮะ
ร้อยไลค์พี่สองคน
100 ไลค์เหรอโอเค100 ไลค์มี EP 2นะโอเค